สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ
สวัสดีคุณอภิรักษ์ครับผม สวัสดี เดี๋ยว เอาคนคือบ่มีคนมาเบิ่ง
ตามติดชีวิตพ่อกานต์ชัยเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ
มาติดตามติดฮัสแตกยังกูได้8 คลิปดอก
อีพ่อลาตื่นสวยเนาะมื้อนี้
นะเรื่องของหัวปอดบ้างแล้ว
<laughs> จะเป็นว่าให้เราด่ากันจ้ะ
นอนซ้ำกันอยู่ไหม
พ่อมื้อนี้บอกเลขเนี่ยค่ะ มาคลิปนี้พ่อกานต์ชัยบอกหวยค่ะ
บ่บอกเขาดอก บอกหมดแล้ว บอกคนหมดแล้ว
คนเบิ่งหลายบ่จ้า
โอ้ยกำลังไล่ห้าแดกดาก
บ่หนูสินั่งนำ
เออนั่งนั่ง
เพราะว่าหยังหูบ่จ้า ข่าวด่วน
ข่าวด่วน
ข่าวด่วนเลยตอนนี้ค่ะ
เพลงจะออกกันบ่
บ่จ้า
เดี๋ยวให้พี่น้องเขามาหลายๆก่อน อ้ายเสื้อขาวขึ้นมา
ข่าวด่วนมาล่าสุดเลยนี่พ่อเห็นบ่นี่ข้อความใหม่ล่าสุดนี่เห็นบ่นี่
ยังล่ะ
จากโจยมนินทร์
ใส่ล่ะม
ขายบัตรขายบัตรขายบัตร
ี ค่ำนี้มีอะไรสด
ขายบัตร
เออเอา
ให้ท็อปไลน์ เพราะว่าช่องพ่อกานต์ชัยคนเบิ่งหลายเด้
โอ้ยประท่านหลายอยู่พุ่น
แต่ว่าหนูเห็นผู้หนึ่งผู้นอนล่ะค่ะ หนูนี่จังเล่ากันแล้วด่าหนู
ลากตัวสวยเนาะ
ลาแล้วมาสาเนาะ
อุ้ยหลานนอนตี 2หลานตื่น8:30
เลิกก็เลิกแค่2-3 ทุ่มเนาะพอเนาะมาตี 2
เอาพี่น้องก็บ่เบิ่งไปใส่เบิดโอ้คนซื้อเลขมื้อนี้เพิ่นพากันซื้อเลข
สวัสดีครับสวัสดีครับคือมาตื่นสายแต่ละ
เมื่อนี้พิษค่ะนิดนึงค่ะ
พี่น้อง
ตื่นจังไหนค่ะ
นอนตี 2
เบิ่งข่อยแน่
เอาไปเฮ็ดอิหยัง
ปักสุด
เอาสุดยันเลงมันสิบ่ทันเนาะ
แมนค่ะ
8 โมงแล้ว
ก็เลยตื่นสวยแต่ว่ากับว่าเป็นหยังค่ะมื้อนี้ยอมแพ้โดยตรง
ค่ะ13 5
แต่หมู่บ้านชนะอยู่ค่ะบ่แม่นค่ะ
กินข้าวแล้วไป กินข้าวกินน้ำแล้วไป
FC วางสิล่ะหนูกินข้าวว่าหั่นโทรเอิ้นพี่ฮอดดีกับพ่อเข็มมาเร็วว่าซั่น โทรมาหยังล่ะจ้ะโทรให้เรามาเลี้ยงข้าวเพิ่นว่า
เราพันตื่นอยู่
พ่อเข็มนะ
แม่นตี 2คือกันอยู่นี่ล่ะพากันงุ่มๆซ่าๆอยู่นี่ล่ะ
ป้า
บ่เอาสุดมานั่งปักอยู่นี่นำเนาะมานั่งปักเล่นถ่ายคลิปไปนี่แหม
เอา
เมื่อคืนนี่ก็ลากยาวกันฮอดตี 2กับไอ้ตันไอ้หมวยเป็น
กดแชร์ให้ฝากแชร์นะพี่น้องฝากแชร์ในมื้อนี้เฮาสิ
นี่อยู่นี่เด้ แต่ว่าคลิปใดเป็นคลิปใดแน่
มาข่าวด่วน อีกสัก5 นาทีเนาะ
จะคลิปใดเป็นคลิปใดเพราะว่าคนลงมือหนึงหลายแห่งลงปกอันหนึงคลิปอันหนึงบ่ตา
อ๋อมันลงเนาะ
หลงลงคลิป
มันลงเนาะ
แต่เลยว่าแต่เฮ็ดแบบนี้ก็คงบ่ได้
8เด้อพอการ
สวัสดี
แม่
มาจะลงคลิปบางหันสวัสดีไหมอีกแล้ววะ
นี่พี่แซมค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยยิ้มคุยเลย
สวัสดีพี่น้องฝากช่องน้ำได้ครับเด้อ
ฝากแน่ล่ะฝากแน่
ช่อง
ได้ยิ้มเลย
ไอ้สวัสดีครับช่องแซมลำเพลิน Official ครับพี่น้อง
นี
เข้าไปเบิ่งให้น้ำได้ครับ
่ ครับผมถ่ายไปแล้ว
เอาฝาก
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้เด้อค่ะ
อาย
ถ่ายไปแล้ว40คลิปครับมื้อนี้
ขอบคุณครับ ฝากช่องน้ำช่อง
เอาฝากเลยค่ะ
น้องป้อมแปมน้ำไปด้วยครับเด้อ
ค่ะ
ช่องแซมลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณครับขอไปกดติดตาม
มือละจะคลิปมือละจะคลิป
มือละสองสามพ่อสามเบาๆกันเบาๆเดิน
<laughs>
ทำงานแบบสบาย
จากเบา
พี่น้องสิว่า
หูเพราะหยังโทรศัพท์มันสา
โอ
อ๋อ
้
<laughs> มันโหลดหลายกันนั้นบ่ได้มันสิระเบิด
มันห่อนแม่นบ่อ่ะ
ต้องใส่ไอโฟนแล้วเหรอ
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันห่อนไหมมันห่อนวือเลยไหม
ถ้าก็มาฮอดบ่นี่ ถ้าก็ฮอดบ่
แม่นจ้ะ หนูอาบน้ำแล้ว9 โมงหนูแต่งตัวแล้ว10:30
บอก18หลายแท้
อ้ายได้เลขตัวใด
โอ้บ่
สวัสดี400 คนนะครับ
เขาจะว่าพ่อกานต์ชัยได้เลข103
นั่นแหละ แต่พูดว่าเลขตัวใดไปเบิ่งในช่องที่ฮอตดีนะครับ ตั้งแต่เช้าลงไปแล้ว
พ่อกานต์ชัยใช่ไหมพ่อแหลม
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ช่องง่ายนี่แหละ
ก็สิมาหลายโตแถผู้หนึงก็สิถือกอยู่ตัวอ้อมนี่99คน99โต
เออ
ไอ้
มาแล้ว
ขายด่วนขายกระทันหัน
ขายอีกแล้ว
ผมเอาขาย
อันนี้ก็ไรบ่จ๊ะ
บอครับบอ
นึกว่ามันไรขายบัตรอุ้ยมันบอกว่าได้ไหมขายบัตรกลุ่มปิด
โอ้ขายบัตรคุ้มเปลี่ยน
มือนี่
มือนี่
แรงนี่
แรงนี่
พ่อโจกับน้องอุ๋งอิง
ทักเข้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลย แต่ว่าโอนเงินเข้าบัญชีท็อปไลน์ไดมอนด์
03
อีหยัง
ไม่ยังระบาดนี่
ต่อไป
โอ้ย
ต่อไป
เพราะว่าสิตั้งหัวก่อนเต็มเต็ม
รับแม่ตื่นเอ๊03อีหลีอ่ะ
โอ้ยเมียน้ำพอนี่
อะไรได้จ้ะ
มู่แหละจะเดินจะเดินน้ำพี่น้องค่ะ
โอ้เจ้าเราเขาเอาของมาเสด็จ
พอเอ้ยขั้นมาหันซ่อม
คุณได้มีเงินพอดีมีเงินในบัญชี1,600บ่
ต้นมีบ่
บ่เถื่อเขาเอาบอกเอาของมาส่งมันบัญชีมันดีเลยเดี๋ยวโอนให้คืนนะเออเออเออเ
โอ้
โอ้ยเนาะ
03ซ่อมใบเนาะห้าเด็กดักสวัสดี512คน
เอาค่ะ
8คนกับบอก8อย่าง
คนค่ะ
8คนกับบอก8อย่างเนาะห้าเด็กดัก
มู่แหละตกอกตกใจขั้นแม่นออก03อีนี้สิเป็นล่มก่อนได้กรีดคือใดดอกหนูว่า
โอ้ขอสิ้นแล้ว
บรรยากาศยามสวย
ตัวที่บอสล้วงไหงวดที่แล้วตัวใดล่ะ
ตัวไหนเนาะบัด
จาก
บอกอันนี้ละทีเดียว
สวัสดี500
อาจจะส่งมาให้
โอ้ยคนคือบ่เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะปกติเบิ่งหลายนะ
ดอกกระเจียว FC พี่ปุ๊บปั๊บนะคะ พี่น้องค่ะ
ซี่ล่ะแต่เป็นพี่ฮักพี่ปุ๊บปั๊บ
FC น้องอุ๋งอิง
เดี๋ยวมีสตอจากใต้มาอีกลังใหญ่ ๆ แบบนี้เลยลังใหญ่ๆแบบนี้เลย
ลำแพงกินเป็นหรือเปล่า
กินน่ะ
กินเป็น
ดอกทั้งยอดเลย
เออ
ตานะ
คนตานี่โอ้ยสะอ่อนนึกว่าตุ๊กตาบาย
เขาเศร้ากว่าเขาเที่ยง
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากิน
เขาเที่ยง
ลวกดอกกระเจียว
ทุ่มหนึ่งกินอีกทีกินอีกทีก็ทุ่มหนึ่งคนนะ
ออกมาเลย ออกตัวได้แม่ก็ถือเงินพอก็ซื้อ98ตัว
ออก99ค่ะ ออก99
บอกหมู่ตัวเดียวแต่ว่าอย่าของซื้อ 98
ทักทายจ้าทักทายทุกคนด้วยนะครับทักทายทุกคนด้วยนะครับ3300033เด้อจ้า
13003103133130
ถือแล้วค่ะถือแล้วถือแล้วค่ะ
10แค่103ก็เบิด ซื้อเบิดหลายบาทเดี๋ยวได้กลับไปกลับมาแม่นบ่เอื้อย แต่ว่ามื้อแลงคงสงสัยสิได้กินหมูกระทะพ่อกานต์ชัยอยู่
ดอกกระเจียวหวาน หวาน มองมนจากคนที่ใส่ให้จนโอ้แม่นคนละเพลงกัน
โอ้ย
เดี๋ยวล่ะบ่เข้าใจขาตั้งกล้องยาวเป็นหยังคือมาจับถือสิ
ขอไม่ก็
อันนี้บ่พ่อเข็มรีวิว
แม่นครับนี่แหละ
รีโมทเสียใส่บัดนี้อ้าย
เอาเสียงไว้เรายังไม่เสีย
เสียงไว้แล้วก็หาไม่เห็นแล้วก็
แล้วก็หาบ่เห็นนะคะ
ยังไม่เสียก็เลยเสียงไว้
เอามา
เนี่ย
แกลิน
นั่นนั่นนั่น
น้องลำแพนจะกินอะไรคะ
กินได้แก่ก็มาแก่คือกัน
ใหญ่แกก็อยาก
เบิ่งขนตาเพิ่นค่ะพี่น้อง
แล้วจีมีสตอจากไต้มาหลาย
พี่มานั่งพี่
กินมาจากสตอ
ก็กินได้อยู่ครับ
ตำบักหุ่งสตอ
พี่น้อง
ผัดเซ็ก
ชื่อเลข
เสียบ
มันหมานเด้อจ้า48กับ2,000อ้าวคือตัวไหนออกตัวนั้นล่ะพี่
งามให้พี่น้องดอกกระเจียวดอกกระเจียว
มองพวก
มันบ่ลืมทุ่งแล้วกระเจียวอินทรีย์นี่นะอ้ายเคยปลูกบ่
บ่ครับเคยจะกิน
โอ้ยแม่นอยู่อ้ายบ่มีเวลาเฮ็ดหยังดอกค่ะแต่ถ่ายคลิป
เออแต่เคย
กินไปเขาเจ้า
กินเลยได้ครับ
กินตอนไหน
พร้อมกันกับไอ้การใช่
ป้าอีพ่อมาคักมาแน่แต่พ่อแก้วสองถ้วย
แม่หนูเลือกได้เลย
ตอนนี้คนหก
คือ
คนเลือกได้
มักยี่ห้อใดเนาะ
แม่คนเลือกได้
กำนันนะครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดใจกำนันครับ
อัน
แกงปลาอีหยังนี่พ่อ
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลากระแยงอ๋อ
เคยจักเรียกว่าปลากระแยง
รู้จักอยู่ค่ะ
มันจะมีเงียงสองข้าง
อุ้ยตอดปวด
แมน
ปักปักบ่ได้ตอดปัก
ปักปวดมาก
รายการ
เอ้าปลาดุกเขาเอิ้นอีหยังซั่น
ปลาตัวเงี้ย
รายการโหนเชือกคุณกับ
กะปักบ่เอาบ้านหนูคือเอิ้นตอด
แต่คล้ายๆกัน
มันตอดปลาดุกตอดปลากระแยงตอด
ปัก
อ๋อแม่นหยังน้อหน่อยๆนั่น
เก็บผัก
เอามีการเอาเก็บไว้หมองเก้าพร้อมได้ค่ะพี่น้อง
อันนี้คลิปที่
คลิปที่แรก
คลิปแรก
คลิปแรกแหกมันค่ะแม่นค่ะเพราะว่า
วันนี้ของน้องป๋อมแป๋ม
ตื่นสวยค่ะ
ตื่นก็มากกับสวยหรอบ่
ตื่นแม่นค่ะ ตื่นคือมากก็คือผู้ดีปนเวินเลย
สวยเลย
สวยเลย
ตื่นสวย อันนี้คือที่มาของคำว่าตื่นสวยนะครับพี่น้องครับ
ไปซ่าพี่ฮอดดีเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
ไอแหงเขาก็บอกไป อุ้ยอีหลากินพ่อมันนี่
ซีมือ
สิพี่กระต่ายกินไหมพี่กระต่าย
กินดิบก็ได้ดิ
กินนี้ก็ได้มันบ่เงินมันบ่คืนนะบ่คืนกับเจียวปลา
จ๊ะเอ๋หลายแผนกค่ะแผนกเก่งเลขก็มีค่ะพี่น้องมื้อนี้แผนกเก่งเลขแผนกดอกกระเจียว
ออกมาเด้อสาม
โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ป๋อมแป๋มด้วยนะคะคลิปแรกแหกหมานประจำวันนี้พ่อกานต์ชัยบอกเลขเรียบร้อย 10330 ค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อพ่อได้รุ่นค่ะอย่าซื้อหลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าขั้นถือกะเมตตาเนี่ยเด้อค่ะ <laughs> ฉันดอกว่าขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ